ครับสวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผม วันนี้มา ตามแนวทาง กับสาวลาวกันพี่น้องที่ครับผม ลาวพัฒนา มื้อนี้ ก็วันศุกร์แล้วพี่น้องที่ครับผมวันศุกร์ วันศุกร์ ของสัปดาห์นี้ มาตามลาวพัฒนากัน นะพี่น้องที่ครับผม ลาวพัฒนา ของ นะครับผม วันศุกร์แล้วครับผมวันศุกร์ นะครับ วันศุกร์ที่ 23 ธันวาคม 65 กับลาว นะครับผมลาวพัฒนา นะครับ ผม กับลาวพัฒนา มันอยากบังนิดนึงพี่น้องที่ครับผมเอาออกมาด้านนี้ มันก็ใช้ชัดเจนบันได เพราะว่า วันนี้อากาศ แจ่มใสดีอยู่หรอกพี่น้อง เอาท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องได้เลยครับผม กดฟรีบ่เสียตังค์ครับ ครับพี่น้องพี่ครับผม เอาท่านใดอยากจะได้ห้าน้อย ห้าน้อยลาวสตาร์ ไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆ เข้ามาในกลุ่มเลยพี่น้องที่ครับผม เข้ามาในกลุ่มฟรีกลุ่มไลน์ฟรี แอดจะให้ตัวเลขฟรีนะพี่น้องที่ครับผม โดยไม่คิดตังค์ใดๆ นะครับผมเพราะว่าให้ฟรีเพื่อแบ่งปันให้ทางให้ FC กันนะครับผม กับลาวพัฒนา วันศุกร์นะครับวันศุกร์ นะครับ อ้าว ของ พ่อแต้มกลับมาอีกรอบนะครับพี่ครับผม หลังจากแอดไม่ได้เอามาลงนาน นะครับผมกับแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้มนะครับ พ่อแต้มตำลาวนะครับพี่น้อง ให้หลักสิบมาครับผม หลักสิบก็มี2มี3มี4ส่วนหลักหน่วย ก็มี6มี7 มี8นะครับผมนี่คือหลัก10หลักหน่วย นะครับผมหลัก10หลักหน่วยกันนะครับ หลัก10หลักหน่วย เอาทีนี้มาจับคู่นะครับพี่น้องมาจับคู่กัน โอ้ยฟ้าวเลยครับพี่น้องที่ครับผม วิ่งรูดกันก่อนเด้อเอาวิ่งรูดไปก่อน วิ่งรูด บนล่างนะครับผม บนล่าง วิ่งรูดบนล่าง วิ่งรูดบนล่างกันนะครับ เริ่มรูดกันนะพี่น้องวิ่งรถประสันวิ่งรูดตัว วิ่งรูดบนล่างกันนะครับ ให้วิ่งกันที่ นะครับผม7กับ8นะครับ7กับ8 7กับ8นี้ เท่าๆกันเด้อพี่น้องสิครับผมเด่นเท่าๆกัน พ่อแต้มให้มาวิ่งรูดบนล่าง7กับ8นะครับ7กับ8เอามาเบิ่งกันพี่น้องพี่ครับผม ว่า7กับ8นี้มาตัวไหนกัน จับคู่ จับคู่ก็มี4 6 3 6 2 6นะครับผม ก็มี ถ้า7มาก็4 7 3 7 2 7นี่ครับผม คงจะเห็นกันเนาะพี่น้องพี่ ตัวใหญ่อยู่ดอกเนาะ8 4 8 3 8 2 8นะครับผม ถ้าจะ เน้นนะครับพี่น้อง ให้วิ่ง7กับ8นะครับเด่นเท่าๆกันเด้อพี่น้องพี่ครับผมเด่น7เด่น8ทั้งบนล่างนะครับ ถ้า7มาก็เน้นที่7 4 7 3 7 2 7นะครับพี่น้อง FC ครับผม ถ้า8มา4 8 3 8 2 8นี่ครับผมคือตัวเน้น นะครับ นี่ครับ FC ของพ่อแต้มตำลาวคือ พ่อแต้มนะพี่น้องที่ครับผมที่ FC พอจะรู้กันอยู่เนาะ ทีมงานเดียวกันทีมงานรวยลาย <laughs> ทีมงานรวยลายพี่น้องที่ครับผม วันนี้พ่อแต้มให้ลาวพัฒนามาแล้วครับผม ลาวพัฒนา ของวันศุกร์ที่ 23 ธันวาคม 2565 กันนะครับผม ลาวพัฒนานะครับผมลาวพัฒนาพ่อแต้ม นะครับผม พ่อแต้มตำลาว ส่วนนี้คือหลัก10นะครับผม10นี่คือหน่วย นะครับ10หน่วย10มี2มี3มี4หน่วยก็มี6มี7มี8เอามาวินกันนะครับพี่น้องที่ เอามาวินกันได้ เด่นที่7กับ8พี่น้องที่ครับผม เด่น7กับ8นะครับ7หลักหน่วย8หลักหน่วย ให้วิ่งรูดมา7กับ8จับคู่ก็มี4 5พี่น้องพี่ครับผม4 5 3 6 2 6นะครับ ถ้า7มา7 4 7 3 7 2 7ถ้า8มา4 8 3 8 2 8ที่ขีดเส้นด่างสีแดงๆ ก็หมายถึงว่าเน้นนะพี่น้องที่ครับผมคือตัวเน้นเด้อเน้นไป6คู่ ถ้า7มาก็เน้น3คู่8มาก็เน้น3คู่ฉะนั้นแล้ว FC ทุกท่าน แคปหน้าจอไว้นะครับผม พ่อแต้มตำลาวจะพา FC ไปจีบสาวลาวสำเร็จกันหรือไม่ ติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะเด้อพี่น้อง FC ครับผม คำว่าแต่ละคลิปแต่ละ สำนักแต่ละที่ ก็จะบอกว่ากดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง คำว่ากดไลค์กดแชร์นี้ ถ้ากดนิ้วโป้ขึ้นก็กดนะ ไลค์ออกไป ถ้ากดแชร์ออกไป ให้เพื่อนๆได้รับรู้ให้คนอื่นได้เห็นด้วย นะครับผม พูดกันตรงๆนะพี่น้องพี่ครับผม กดไลค์กดแชร์นี้ ก็แอดมีค่าน้ำมูกน้ำมันกับการที่กดไลค์กดแชร์กันถ้า FC กดข้ามเปิดกดไลค์กดแชร์กับบ่มีตังค์นะพี่น้องพี่ครับผมฉะนั้นแล้ว FC ขอเพียงแค่นี้ แล้วก็เอาแบ่งปันแนวทางกันให้ คือแลกเปลี่ยนกันพี่น้องพี่ครับผม <laughs> แลกเปลี่ยนกันเด้อ ครับผมแคปหน้าจอเสร็จสับเรียบร้อยขอให้เฮงๆรวยๆกันเด้อพี่น้องกับลาวพัฒนาพ่อแต้มตำลาว